สวัสดีครับ โอ้โห เจออีกแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้กิติอยู่นี่เลยครับ อยู่ใน ตำบล หนองปรืออำเภอบางละมุงครับ จังหวัดชลบุรีครับ ตรงนี้คือเป็นแหล่งชุมชนเลยครับ เป็นแหล่งใจกลางของชุมชนใน ถือว่าคนเยอะมากเลยยัง จะแนะนำที่ดินสักแปลงหนึ่งท่านผู้ชมนะครับแปลงสวยมากครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ที่ดินแปลงสวยเนื้อที่หนึ่งไร่ครับหนึ่งไร่สามสิบเก้าตารางวาครับ ก็คือไร่กว่านิดนึง ไม่ถึงงานหนึ่งนะฮะเอาเป็นว่าไร่หนึ่งกับ สามสิบเก้าตารางวาที่ดินแปลงสวยครับ หน้าถนนนี่กว้างเลย แล้วก็ทะแยงไปข้างหลัง ไปนู่นเลยฮะเดี๋ยวผมให้ดูสถานที่ด้วยกันอ่ามาดูนิดหนึ่งครับ ผมให้ดูนิดหนึ่งเมื่อกี้ผมขับรถมาจากไอ ตรง ถนนถนนเส้นใหญ่ก็คือถนนเส้นพรประภา อ่าสิบเก้าผมก็มาพรประภาสิบเก้าแล้วเข้ามาประมาณสักสองสองร้อยเมตรนะฮะท่านผู้ชม ก็มานี้นี่คือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศ นี่ฮะบรรยากาศนี่คือถึงนี่คือถนนนะฮะถนนใหญ่เลยก็มาถึงปากซอยนี่เลยครับเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรปากซอยอ่าสันติสุขสองทับหนึ่ง นะสองทับหนึ่งแล้วก็เข้ามานิดเดียวเองนะท่านผู้ชมดูนะเนี่ยไม่ถึงสักห้าสิบเมตรได้มาถึงนี่เลยฮะ ที่ดินแปลงสวย นะนี่คือที่ดินแปลงสวย หนึ่งไร่กับสามสิบเก้าตารางวาเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ไปด้านในเลยครับ ครับเนี่ยคือที่ดินหนึ่งไร่กับสามสิบเก้าตารางวาครับนี่คือหลักเขตฝั่งท้ายท้ายนะผมให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะนี่คือถนนเนี่ยผมจอดรถไว้นะท่านผู้ชมนะจอดรถไว้แล้วก็ขับเข้ามานะห้าสิบเมตรเองครับตรงนั้นที่เสาไฟฟ้านั่นก็คือ อ่าไอ มุมด้านขวานะครับนั่นคือหลักเขตนะแต่ผมให้ดูนะฮะที่รถวิ่งฮะนั่นคือถนนลาดยางนะตรงนี้ซอยตรงนี้ก็เรียกว่าซอยสันติสุขนะสันติสุขสองทับหนึ่งแล้วขับรถไปอีกประมาณสักสองสองร้อยกว่าเมตรนะครับไปถึงนู่นเลยปากซอยสิบเก้าก็คือปากซอยพรประภานะฮะพรประภา นิมิต ซึ่งตรงนู้นก็คือถนนเส้นหลักใหญ่เลยครับเข้ามาโหนี่บัน นี่คือลักษณะที่ดินแปลงนี้ครับ อ่าตรงนี้ก็คือช่วงเสาไฟฟ้ามามาถึงนี่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มาถึงตรงนี้นี่คือหลักเขตนะฮะหลักเขตของที่ดินแปลงนี้ครับนะหน้าถนนเนี่ยผมเมื่อกี้ผม ลองทดสอบเดินฮะประมาณสามสิบเมตรเลยหน้าหน้ากว้างนะฮะ หน้ากว้างก็ประมาณสามสิบเมตรเนี่ยลึกไปข้างในนะตามตามแนวเขตนะครับท่านผู้ชมดูนะ ไปถึงนู่นเลยฮะไปถึงท้ายบ้านนะท้ายบ้านของอีกหลังนึงฮะดูนะนะ เข้าไปด้านในเลยครับเนี่ย ไปนี่เลยเป็นเส้นตรงตามแนวเขตป่าเนี่ยฮะเนี่ยเขตป่าแล้วก็ไปเรียบที่โล่งๆนี่คือหมดเลยนะท่านผู้ชมดูนะ นะคือที่โล่งๆเนี่ยถือว่า ในเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบ อ่า สามสิบเก้าตารางวานะครับท่านผู้ชมก็ไม่ถึงงานนะฮะเศษเศษไปนิดนึง นะเศษนิดนึงไม่ถึงครึ่งครึ่งงานนะ นั่นไปถึงต้นไม้พุ่มใหญ่นู่นฮะรอยดินแดนอยู่นู่นแล้วไปแดนนู่นเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยที่โล่งๆคือเห็นแล้วใช่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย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 ฮะมานี่เลยไปติดต่อกับ อ่าฝั่งนู้นก็คือไอ้ไอ้ที่เห็นนะข้อดินต้นไม้สูงๆให้หลักเขตอยู่นั่นนะท่านผู้ชมนู่นนู่นก็ไปนู่นเลยครับเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าอยู่นู่นเลยอยู่มองลิบๆนะฮะนี่คือบริเวณที่ดินนะครับผมไม่จำเป็นต้องอ่าเดินสุด หลักเขตนะฮะที่ดินนี้ลักษณะคล้ายๆนะฮะคล้ายๆอย่างนี้ครับที่ดินคล้ายๆแบบว่า เป็น ที่ดินออกคล้ายๆแบบเป็นไม่ถึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะเป็นรูปหน้ากว้างนะฮะหน้ากว้างประมาณสาม สามสิบ สามสิบเมตร นะฮะ นี่ฮะถ้าใครต้องการที่โทรด่วนเลยครับโทรมาด่วนเลยมาติดต่อเลย นะ ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ราคาดูหน้าคลิปวิดีโอนะครับ ทำเลทองเลยครับตรงนี้เหมาะในการซื้อเก็งกำไรก็ได้หรือว่าซื้อที่อยู่อาศัยเพราะเนื้อที่หนึ่งไร่กว่าเนี่ยโอ้โหที่ใหญ่เลยนะท่านผู้ชม ถือว่าใหญ่มาก อ่ะเรามาเดินดูหน้าหน้าถนนนิดนึงฮะ นี่ฮะเดินผ่านเสาไฟฟ้าระหว่างเสาไฟฟ้าก็ยังไกลก็ไปอีก เนี่ยมีมีถนนอยู่นะฮะนี่ถนนอยู่ ก็ถือว่าแปลงสวยนะ เหมาะที่จะสร้างบ้านได้เลยฮะนี่เนื้อที่หนึ่งไร่กว่าเนี่ย หนึ่งไร่กับสามสิบหก สามสิบเก้านะสามสิบเก้าตารางวาไม่ถึงครึ่งงานนะ นี่หลักเขตมันจะทะแยงนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมดูนะนี่นี่เสาไฟฟ้านะนี่หลักเขตนะ หลักเขตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ไปนี่ทะแยงไปนิดหนึ่งตามริมป่าที่เห็นนะท่านผู้ชมไปสุดนู่นเลยฮะต้นไม้สูงใหญ่น่ะ แล้วก็เรียบไปตามบ้านที่เราเห็นนะ นะมันจะออก ฝั่งฝั่งที่ ยาวไปข้างหลังเนาะถือว่า ก็ประมาณสัก ผมว่าน่าจะเกินห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตรแล้วก็จะโค้งไปนู้นจะแคบท้ายไปนู้นตรงนู้นจะเป็นหน้าแคบฝั่งด้านซ้ายหน้าแคบนิดหนึ่ง ตรงนู้นก็ประมาณสักสี่สิบเมตรนะฝั่งนู้นสี่สิบเมตร ท้ายนู้นก็ประมาณห้าสิบตรงนี้ก็ทะแยงอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูนะ โอเคนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมที่ดินแปลงสวยในนี่นะฮะแต่ตำบล อ่า อ่าหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก็อีกแปลงหนึ่งนะฮะสนใจก็อย่าลืม สอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กิตติด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาที่ดินในจังหวัดชลบุรีไว้ใน channel ให้มากที่สุดวันนี้สวัสดีครับ